สวัสดีครับ Slash นะครับ เจอกันอีกครั้งกับ Shadowverse Deck Spotlight นะครับ ซึ่งสำหรับ deck ที่เราจะมาดูกันในวันนี้นะครับ โอเค อ่า เป็นรอบเก็บตกนะหลังจาก Mini Expansion นะครับ ก็ขอโทษที่คลิปนี้ทำช้าด้วยนะครับ พอดีก็งานเยอะนะครับ แล้วก็ช่วงนี้ก็มันก็ช่วงท้าย meta ครับ ก็ค่อนข้างที่จะหมดไฟกับ Shadowverse นิดหนึ่งครับผม ก็โทษทีนะครับที่ทำช้าครับผม แต่ก็มาทำแล้วนะ <laughs> มาช้าแต่มันนะนะครับ <laughs> โอเคสำหรับคลิปนี้มันจะเป็นคลิปแรกหลังเก็บตกหลัง Mini Expansion ซึ่งก็เป็นทีของ Elf นั่นเองนะครับ Elf คราวที่แล้วเราทำ Accelerate Elf ไปนะครับ แต่ว่าคลิปนี้เราจะทำสิ่งที่โคตร meta เลยทีเดียวนะครับ ก็คือเป็น Sekka Elf นั่นเองครับผมอ่า list ที่ผมจะทำนี้เป็น list อ่าของคุณคาราคิรินะครับที่อ่าได้แชมป์ Slash Cup ที่ผ่านมานะครับอ่าเป็น Sekka Elf นะครับ เราใส่การ์ดใหม่อะไรบ้าง การ์ดใหม่ก็อ่าอันนี้ใบหนึ่งนะครับ King of Wine คือ Accelerate หนึ่งก็จั่วการ์ดหนึ่งใบนะครับ แล้วก็เอามันเข้า deck เพราะฉะนั้นใส่ใบเดียวก็พอเนาะครับผมยังไงก็เอาเอามันเข้า deck อยู่แล้ว แล้วก็ไม่รู้สิ ถ้าถ้าจะถึงมันเด้งออกมาได้ก็คือน่าจะเป็น turn turn ปิดแล้วล่ะ อะไรประมาณนั้นนะครับ แล้วก็นี่การ์ดใหม่นะครับ อีกใบหนึ่งนะครับ ก็คือใบนี้นะครับ Miracle Harvest นะครับผลไม้อะไรบางอย่างนะครับ ไล่หนึ่งเป็นการ์ดทองเนาะเป็น spell เรียก fairy หนึ่งตัว ถ้า Follow Follower replay replay ไปอย่างน้อย ห้า ตัวก็ evo มัน แล้วก็ถ้าอ่าอย่างน้อย สิบ ก็ ฮิวสองใส่หน้าเราแล้วก็จั่วการ์ดหนึ่งใบด้วย ซึ่งเอาจริงเราอยากได้เอฟเฟกต์สิบตัวมากกว่านะ เราอยากที่จะจั่วการ์ดเนาะอืม แต่ก็ก็ตามนั้นครับผม ซึ่งก็เป็นการ์ดที่ค่อนข้าง strong เลยทีเดียวนะครับผมอ่านอกตัว deck นอกนั้นเนี่ยก็ Sekka ธรรมดานะครับผม ซึ่งมันมันเก่งมากครับ เพราะว่ามันสามารถที่จะปิดเร็วได้ด้วย หรือว่าทำ game plan Sekka ตอน late game ก็ได้อะไรประมาณนี้ครับผม Sekka นี่มันก็ฝ่าวอร์ดอะไรพวกนี้ได้อยู่แล้วนะครับ เรามี win con หลายอย่างนะครับ aggro มันด้วยหมานี่ก็ได้นะครับ หรือว่าเป็น combo ปิดด้วย Elemental Slash นี่ด้วยก็ได้ เราใส่อัลเบอร์ต้าด้วยนะครับ มีชามูชามาด้วยนะครับใบนี้ก็เอามาจั่วเนาะนะครับผม แล้วก็แน่นอนครับอาเรียครับผมก็อ่าถ้าถ้ามีก็ deck เรา deck เรามันก็จะ strong ขึ้นมากอะครับผมถ้าขึ้นมือครับ โอเค ก็ตัว deck ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยแล้วกันครับว่ามันจะเป็นยังไง มาเลยลุย โอเค ลิง ลิงอะไร <laughs> เป็นฮาเวนนะครับ
妖精の旋律をあなたに。
光があなたを導くでしょう。
อืม ผมอยากเก็บอันนี้จัง เซกะเก็บดีไหม อันนี้ไม่เก็บ ฮาเว่นก็เล่นวอร์ดใช่ไหม ผมว่าผมเก็บ ดอกหนึ่งอย่างนี้เลยแล้วกัน แน่นอนว่านี่ deck คุณคาราแต่ว่าการ gameplay ก็ ผมสู้เขาไม่ได้อยู่แล้ว <laughs> นะครับ อือฮึ เอ่อ ถ้าผมเล่นนี่ล่ะ
近寄るな。嘘はもうたくさんだ。
อือฮึ เอาจริงวอร์ดฮาเว่น เซกะไม่ค่อยชอบนะ หรือชอบไม่รู้
魔剣よりも切れるわよ。
เริ่ม
するわ。
ตาหน้าเล่นแล็กคูนได้ อาเรียยังไม่มาเลย อาเรียไม่มาอาจจะยากอยู่นะ
奇跡神人に幻影。
เซกะมาอีกใบ
良き松を。
อือฮึ ปาปาปา
奇跡神人に幻影。
อืม จริงๆเราเคลียร์หมดได้นะ ใช้เซกะ
虚言、欺瞞、すべて振り切る。戦慄よ。邪魔したお前が悪いんだ。狐火。良き松を。
เล่นการ์ดไปสองใบ ผมว่าผมจะเล่นอันนี้ เขามือหมดแต่เราก็ต้องพยายามไอ้นี่เขาให้ได้นะ เคลียร์ ตาหน้าผมเล่นแล็คคูนอีกได้ ล็อกเก็ตแล็คคูนนะ
天の愛、背に感じまする。
อืม
ねえ、何して遊ぶの？ねえ、何して遊ぶの？
木の葉を頭に乗せればパコパン。
はてさて。
เล่นอาเรีย ตาหน้านะ
弱者の叫びに鉄火で報いる。
น่ะ อะไรวะ
不食、絶滅、我が楽園。吹き抜けるように。汚らわしきは命の息吹。
อืม
ねえ、何して遊ぶの？汚れを。汚れは満ちる。
払われました。
ตอนนี้ถ้าจะกลัวก็กลัวพวก game plan อีโวละเซเบอร์อะไรพวกเนี้ยเขายังไม่โวเลยสักตัว อืม เรา replay ไปกี่ตัวละ เก้า เก็บไว้ก่อนนะ อือฮึ เฮ้ย แปลกๆ ผมว่าผมจะเล่นชามูชามาไหม
森の外までかっ飛ばす。追加点。ねえ、何して遊ぶの？追加点。
อือฮึ
お楽しみの始まりですの。
อัลเบอร์ต้าก็ไม่มานะเนี่ย ใส่สามไม่มา <laughs> อืม
ついてこい。
อือฮึอย่างนี้ละกัน replay สิบ
弱者の叫びに鉄火で報いる。
ปุ้งปุ้ง อือฮึ อือฮึผมเอาอันนี้นะ อันนี้นะ
ねえ、何して遊ぶの？
สิบห้าใช่ไหม
ええ
สิบหก
払われました。
สิบเจ็ด
お楽しみの始まりです
นี่เลย
の。森を包んで。
สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ นะครับ
続くですな。
ตาหน้าเซกะเราจะครบ แต่เขา เขาคงถอดใจแล้วล่ะ เขาก็เล่น
騎士に勝る
เขาก็เล่นดูสมเป็นแรงบีนะ <laughs> ก็น่าจะแรงบีจริงๆ น่าสงสารอยู่ แต่ก็นั่นแหละ
飽きたですの。
これで決めます。
อืมฮึ
よこしまなる者、聞き分ける。
私の負けです。
อืมฮึเขายอมแล้ว เขาไม่ให้เราลงเซกะด้วย แล้วเราก็ไม่ได้เล่นผลไม้ด้วยนะ
あなたにも届いたかしら。
ตั้ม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 
妖精の旋律
อ่าฮะอุ้ย <laughs> mirror ไว้
あな絶えなる調べ、
อ่าเลย brilliant
森の歌声。
ฉัน brilliant นะเว้ยฉันคนดี ผมจะเก็บ Blast Fairy นะ อันนี้ไม่ละกัน slash ผมว่า Blast Fairy เป็นการ์ดเริ่มต้นที่ดีนะ น่า น่าเก็บอยู่ หรือผมควร หรือผมควรเอา ไอ้นี่ดี ไอ้อะไรอ่ะ อาเรีย ผมว่าเนี่ยแหละ ได้อยู่นะ เก็บ Blast Fairy และ turn สอง Tree of Wonder ด้วย จั่วการ์ดเถอะ
うざったいんだけど。
ยะฮ่าฮะ ยะฮ่าฮะ ยะฮ่าฮะ
うざったいんだけど。何すんだよ。
<laughs> 何すんだよ。
よろしくお願いします。
อืม เฮ้ย
うざったいんだけど。まだ指揮のもと森は歌う。
โอ้โหเยอะมาก เยอะมาก ก็ ผมคง Tree of Wonder นะ
ねえ、何して遊ぶの？うざったいんだけど。
อัลเบอร์ต้า
降り注ぐ閃光、秋雨の舞、散るのみ。落ち葉のごとく。
อือฮึ ไม่เป็นไร ไว้ค่อย โอ้ อะไรวะนั่น
絶滅、我が楽園。
ตรงนั้นเลยเหรอ
うざったいんだけど。汚れは満ちる。
ผมควรยอมเสียงเซกะไหมเนี่ย ผมว่าอย่าเลย ผมเล่นอันนี้ได้
ついてこい。うざったいんだけど。降り注ぐ閃光、秋雨の舞。
ผมต้องยอมอันนี้นะ
散るのみ。
落ち葉のごとく。
ฆ่านี้ด้วย
戦慄よ。
ฆ่ามัน
あのさ、
ピーピー泣けば
ปีปี
何すんだよ。何して遊ぶの？
อ่าฮะ ปีปี อาเรียป่ะเออ
食。
มือเขาดีจังมีอาเรียด้วยอ่ะทำไมฉันไม่มีอ่ะ <laughs> อ้าว
戦慄よ。
ครเชนโด ความจริงในใจไม่เคยมีใครอยู่ที่ใคร
汚らわしきは命の。
เกิดทันกันหรือเปล่า
何すんだよ。
อืม ผมเล่นนี่ได้นะ
何して遊ぶの？汚れが満ちる。
อ่ะ
ねえ、何して遊ぶの？
降り注ぐせ散るのみ。落ち葉のごとく。
เรามีอัลเบอร์ต้า แต่ผมว่าอาเรียได้เปรียบกว่าไม่รู้สิ สิบเอ็ดแล้วเหรอ ก็ดีนะ <laughs> อ้าว
腐食、絶滅、我が楽園。吹き抜けるように。汚らわしきは命の息吹。ねえ、何して遊ぶの？ねえ、何して遊ぶの？
降り注ぐ閃光、秋雨の舞。
えいえい
散るのみ。落ち葉のごとく。
เท่าไหร่แล้ว สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด มันครบตาหน้าได้นะ
何して遊ぶの？ねえ、何して遊ぶの？ねえ、
อุ้ย
何して遊ぶの？
ได้ฮิวด้วย แย่จัง ไม่ชอบฮิว
森は
อุ้ย
風の吹き抜ける盾ごと。
ตาย โอ้โห เจ๋งว่ะ ชอบ
なんか体がキラキラしてきた。
เออ ไม่คิดว่าเขาจะทำอย่างนี้ว่ะ
風が
เออเออ
途絶え。
อันนี้ยอม อันนี้ยอม <laughs>
妖精の
อ่าฮะมังกร
あなたに。
我が一生は魂の一撃。
แน่นอนว่าเก็บอาเรีย ไม่เก็บ Sekka แล้วกัน Primordial ไม่ ได้อยู่ Slash นี่คือ โอ้ย
始まりの日
เอามาเล่นเผื่อฉุกเฉินได้นะ
うざったいんだけど。
นี่เนี่ย
ねえ、何して遊ぶの？
行くぜ。
誰も来ない海なのに。
ว้าว
腐食、絶滅、我が楽園。戦慄よ。汚らわしきは命の息吹。
ยังยอมเสียไม่งั้นมือเต็ม ความจริงในใจไม่เคยมีใครแทนที่ความรู้สึก ติดมาจากตาที่แล้ว แย่นะค่าฮ่าฮ่าได้ด้วย
番号天地変わらぬ。
落ちはしないさ。
ว้าว
決めたんだ。
ปัก <laughs> อันนี้เท่าไหร่ละ ห้า ผมว่านะ ถ้าเรา เราจั่วไม่ให้มือเต็มแล้วทำอย่างนี้ดีกว่า ผมว่า
この葉を頭に乗せればパコパーンパコパーン。
天意はなった。
อ๋อฮะ ตาหน้าฮิวกันดีไหม
万来万万死に処す。
覚悟を決めろ。
เท่าไรแล้ว
番号、天地は変わらぬ。
อือฮึ
身持ちは貝より硬いです。
โอ้ เรารับสาม damage นะตอนนี้อ๋อสองสองเขาไม่มีไอ้ amulet
誰も来ない海なのに。
ว้าว ตัวมันใหญ่จัง
森の外までかっ飛ばす。追加点。吹き抜けるように。私が森の盾を。何して遊ぶの？追加点。えいえい。またやっちゃった。ねえ、何して遊ぶの？追加点。
うざったいんだけど。
ねえ、何して遊ぶの？追加点。
天意はなった。
อือฮึ
この気持ちは。
ว่ายังอุตส่าห์เคลียร์ได้วะเท่าไหร่ละสิบสามสี่สี่สิบห้าอือฮึ
遊んでやるよ。しまいだよ。
พิษตัว
何すんだよ。
ว่าไง
万来
อ่าโอเค
万
ฆ่าได้
万死に処す。
これまでだ。
番号、天地は変わらぬ。
始まりの日よ。
อือฮึโอ้รู้สึกจะชนะแล้วนะ
天意はなった。
お楽しみの始まりですの。
ไป
お楽しみの始まりです
ไป
の。お楽しみの
จีจี้
始まりですの。
森を包んで
歯ごたえあるですの。
聞き惚れてしまいます。
ドキドキですの。続くですの。
この魂は貴様のものだ。
あなたにも届いたかしら。
โอเค ก็คงประมาณนี้นะครับกับ deck นี้นะครับ Sekka Elf นะครับแน่นอนก็เล่นคล้ายๆเดิมเก่งเหมือนเดิมนะครับก็ขอโทษทีที่คู่ต่อสู้อาจจะไม่ค่อยสมน้ำสมเนื้อหน่อยในคลิปนี้นะครับเพราะว่าก็เอาเอาไปเล่นใน จี พี อ่ะก็ขอโทษทีที่มันดูค่อนข้างที่จะหมดไฟนิดนึงนะครับแต่ก็ผมว่ามันก็มันก็ได้ได้เห็นไอเดียของ deck แหละครับผมได้ได้ไปเจอ deck แปลกๆด้วยเล่น Brilliant Fairy เออเจ๋งดีเหมือนกันนะครับได้เล่นการ์ดนี้ด้วยทีหนึ่ง <laughs> แต่ก็ ก็ได้เล่นเอฟเฟกต์มันนะในการจั่วการ์ดนะครับก็ใช้ได้อยู่มันมันเหมือนเป็น utility อ่ะมันไม่ได้มาเป็น win con อยู่แล้วนะครับอืมไอ้นี่โกงว่ะผมว่า <laughs> นะครับแต่เอาจริงก็ก็โกงถ้าจะทั้ง deck ครับผมมันมีอะไรจะตกท้ายไหมเนี่ยเดี๋ยวต้องรอดูกันละกันครับอือฮึก็อย่าลืมนะครับว่าซองใหม่มันใกล้มาแล้วนะครับตอนสิ้นเดือนแล้วก็ มันก็จะมาพร้อมกับการตกไทของ Storm Over Rivel นะครับก็ไว้เรามาดูกันละกันว่าการ์ดไหนจะตกไทบ้างนะครับผมคง ทำเป็นโพสต์ลงในกลุ่ม Shadowverse Thailand อะไรพวกนี้ครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้ก็คงประมาณนี้นะครับก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมกันไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะโอเคครับถ้างั้นผมไปก่อนแล้วนะครับไปแล้วครับสวัสดีครับ